ได้เวลาที่เรามาพบกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญ ฟูชาแนล ฟูชาแนล เอ้ย
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กันใน map Shindo Life วันนี้ก็จะมีข่าวสารมาแจ้งเล็กๆ น้อยๆนะครับ พร้อมกับแจกโค้ด spin แล้วก็บวก EXP กันด้วยนะ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารจากทางผู้พัฒนาเลยนะครับ จากของพี่เลียวเกมเราเนี่ยแหละนะ เขาก็ได้มีการบอกว่านะครับ Shindo Storm Matching นะครับ การแข่งขันเนี่ยกำลังจะกลับมาแล้วนะครับกำลังมีการทดสอบในพื้นที่สาธารณะตอนนี้อยู่นะครับ ก็มีการผ่านการทดสอบไปแล้วบ้างนะ ก็มีการแก้ไขระบบนะครับ ของน่าจะเป็นตัว Competitive อันนี้นะครับ แต่คือเราก็ได้มีทำการลองเข้าไปในระบบของเขาอยู่นะ ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้นะ ก็ทางผู้พัฒนาเขาก็ออกมาแจ้งว่าตอนนี้แก้ไขระบบนะครับ ระบบ Q 1v1 และ 2v2 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งแก้ไขระบบทีมนะครับของโหมดนี้ด้วย แล้วก็แก้ไขการ teleport นะครับ การ teleport เวลาแบบว่าเล่นเสร็จแล้วก็จะกลับออกมาอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เกมนี้ก็มีหลายจุดนะครับที่ติด bug อยู่นะครับนะเรื่อง teleport นะครับเกมนี้หลังจากนั้นเราก็จะมีการดำเนินการ Arena X ต่อด้วยนะครับโอเค ก็โหมดที่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเราเล่นชนะเนี่ยหรือว่าทำแต้มได้มากเนี่ยเขาก็จะให้ทางด้านเรียวคอยด้วยนะ เป็นเหรียญสีฟ้านะครับนี่นะครับที่สามารถนำไปแลกพวก rare item แล้วก็หมัดลาย rare ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็อัปเดตของพี่เรียวเกมของเราเนี่ยในรอบนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารใดๆนะครับ เพิ่มเติมเนี่ยก็จะมารายงานให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแล้วกันนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูโค้ดกันดีกว่าเนาะว่าเขาแจกโค้ดกันเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ไปกันเลย